ทำไมพวกมึงชอบกินเหล้ากันวะ เท่าที่กูสังเกตอะชีวิตของพวกมึงอะ แดกเหล้ามากกว่าการทำงานทั้งนั้น
ชื่ออะไรนะ
ชื่อไฟเลี้ยว
กินเบียร์เป็นปะเนี่ย
ไก่แค่เบียร์
ก็หาอยู่นะ
ชีวิตกูอะอกหักแค่2 ครั้งเว้ย
ครั้งแล้วครั้งเล่าใช่หรอวะ
ไอ้ผู้หญิงอะเวลาแม่งจะแรดอะแม่งแรดตอนไหนก็ได้เวลาไหนก็ได้ ผมว่าไอ้ไฟเลี้ยวอะแม่งนอกใจโจ้แน่เลย
คือเป็นตัวหลักให้ด้วยนะ ทำ
แต่ความแรกของผู้หญิงอ่ะก็ไม่เกี่ยวกับความไร้น้ำยาของมึงนี่หว่าไอ้เหี้ยเจ็ด
เอาโจ้
มึงจะโทรหามันทำไมอีกคะ นี่มึงเลิกมันไป3 รอบแล้วนะเว้ย มึงยังกลับไปคบกับมันอีกเหรอ
เธอแค่เรารู้สึกยังไงอ่ะแล้วเธออยู่ไอ้เชี่ยนั่นน่ะ
ถ้ารับเงื่อนไขของฉันไม่ได้ก็ไม่ต้องคบ
ให้เธอได้กับเขาและจงโชคดี
คุณเป็นอะไรกัน เป็นเพื่อน
ส่วนตัวฉันจะลืมว่าเคย
เพื่อนกันได้
ต้องการฐานะไปทำไมวะเป็นอย่างนี้ก็ดีอยู่แล้ว
ที่เธอไม่เอา
มันไม่มีหรอกในโลกนี้ รักที่ไม่คาดหวังไม่ต้องการเป็นเจ้าของ
แล้วใจที่มันผูกพันไปแล้วเหรอวะ ใครจะรับผิดชอบ
กูพูดกับมึงกี่ครั้งแล้ววะว่าความรักบนโลกเนี้ยที่แม่งยั่งยืนอะแม่งไม่มีจริงหรอก
พวกมึงรู้ไหม ถ้าพวกมึงตายกันหมดอ่ะจะมีกูคนเดียวที่รอด
ทำไมวะ
ก็ใช่ดิขนาดรถจะชนแม่งยังดังตุ๊ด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 